เป็นนักรบหนุ่มไฟแรงนำกองทัพที่ยิ่งใหญ่ ผู้รบเคียงข้างข้าคือคาย สหายรักของข้า วันหนึ่งเราถูกลอบโจมตีข้าบาดเจ็บสาหัส เขาแบกร่างข้าอยู่หลายวันเพื่อหาคนช่วย จนมาถึงหมู่บ้านลึกลับแห่งหนึ่งบนเทือกเขาสูง ที่บำบัดรักษาเก่าแก่ หมู่บ้านของแพนด้า แพนด้าใช้พลังภายในรักษาอาการข้า สอนข้าปล่อยพลังภายใน ถ้าว่าใครต้องการพลังวรยุทธ์ทั้งหมดไว้คนเดียว เขามองว่าสิ่งที่มอบให้กันได้ก็ย่อมยึดครองได้ ข้าจำเป็นต้องหยุดคาย การประลองของเราสนั่นปัตต กระทั่งในที่สุดข้าขับไล่คายไปสู่ประภพได้
เวลาของข้ามาถึงแล้ว เป็นนิก้า แต่
เราคงเป็นนักรบมังเก